สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หน้างาน อำเภอบ้านด่านนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ แต่วันนี้ก็จะพามาชมบ้านลูกค้านะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่ สี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมดเป็นสามห้องเนาะ เป็น ห้องเรียงแถวเลย ก็ หลังนี้ก็พื้นที่ค่อนข้างแคบเนาะ ก็เลยทำได้ ทรงประมาณนี้ โดยที่ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นโครงสร้างเสาเหล็กนะครับ หลังนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว จะพาลูกค้าไปชมนะครับว่า บ้าน ไซส์นี้ราคานี้จะได้อะไรเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาลูกค้าเข้าไปชมนะครับ โดยที่จะเริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีเป็นประตูรั้วเนาะ แล้วก็จะมีเป็น รั้ว เล็กๆตรงนี้นะครับ ก็อยู่ในราคานี้ด้วยนะครับ ก็ทีนี้ เราเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอเป็นตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านก็จะมีทั้งหมดสามห้องนะครับ โดยที่ระเบียงนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งเมตรนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากได้เป็นพื้นที่จอดรถตรงนี้เนาะ โดยที่ตัวบ้านก็จะกว้างอยู่ที่ สามเมตรนะครับ รวมระเบียงก็เป็นสี่เมตรพอดี ก็จะมี เป็นข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะ ไม่มีหน้าต่าง ก็คือเป็นทึบไปเลย เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าก็ทำแบบงบประหยัดเนาะ ตัวนี้เป็นเสาเหล็ก ก็เป็นสีส้ม เสาสีขาว ก็จะประมาณนี้เลยครับ โดยที่ด้านหน้านี่ เราก็จะมีหลอดไฟทั้งหมดสามหลอดนะครับ โดยที่เปิดจากในห้องนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีปลั๊ก ปลั๊กให้สองจุด ก็คือเป็นปลั๊กเก่าคู่เนาะ บริเวณด้าน มุมฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้เลย เราก็ใส่เป็น ฝาหน้ากากกันน้ำให้นะครับ เป็นปลั๊กเก่าคู่นะครับ ส่วนเสานี้ก็จะเป็นเสาเหล็ก หน้าต่างนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่เมตรคูณเมตรยี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย ทีนี้เราก็จะเข้าไปดู ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งก็ มีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรนะครับ ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นกระเบื้อง ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบนะครับ มีหลอดไฟให้ หนึ่งหลอดด้านบน นี้ลูกค้าก็ได้เข้ามานอนแล้วเนาะ เราก็ขออนุญาตลูกค้าเข้ามาถ่ายครับ โดยที่คอน sumer ก็อยู่บริเวณตรงนี้ อ่า ก็จะมีประมาณนี้ครับ ทีนี้ ห้องนอนห้องที่สอง ห้องที่สองก็ จะมีขนาดเท่ากันครับก็คือสามคูณสามแต่ว่ามีหน้าต่างบานเดียวเนาะก็คือบริเวณด้านหน้า นี่ ก็จะมีปลั๊กกาวคู่ให้หนึ่งจุดตรงนี้แล้วก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดเนาะสวิตช์เนี่ยก็จะเปิดด้านหน้าแล้วก็ ด้านในห้องเนาะ เป็นหลอดซาลาเปานะครับ เราก็ ตัดเป็นกันเปื้อนให้รอบเลย ก็ กว้างอยู่ครับพื้นที่กว้างอยู่ ก็จะประมาณนี้ บริเวณด้านหน้าเนี่ยเหมือนตรงเสาเนี่ย เราก็จะยกขึ้น ยกเป็นตัวหม้อขึ้นมานะครับเพราะว่าให้มันพ้นจากน้ำเนาะ น้ำจะได้ไม่สัมผัสเหล็กโดยตรง ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ห้องนอน ห้องที่สามนะครับ ก็จะมีหน้าต่างสองบานเหมือนเดิมก็จะมีทางด้านนั้น แล้วก็ด้านหน้าเนาะ ปลั๊กก็จะมีเหมือนเดิมครับ ลูกค้าก็ได้เข้ามาอยู่แล้วเนาะเราก็ ถ่าย ของเขาเข้าแล้วกัน ก็หลังนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับโดยที่งบอยู่ที่ รวมรั้วรวมอะไรก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าถึงสามแสนเจ็ดครับตัวนี้ ก็ได้ตามนี้เลย เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบเนาะ โดยที่ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือว่า ต้องการให้ทีมช่างเราไป สร้างให้หรือว่าออกแบบให้ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากลูกค้าครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ